สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ช่อง IHASNOOB2009 นะวันนี้อยู่เกม Gunt& Back Powder อยู่ในด่านไลฟ์ซิกนะทุกคนเป็นด่านที่ง่ายแต่ว่าต้องใช้ความสามัคคีสูงมากๆนะ ตอนนี้เป็นตอนคืนนะผมเลยพูดดังไม่ได้นะ ถ้าตอนเช้าอะไรเดี๋ยวผมค่อยพูดดัง โอ้ มันก็ระเบิดนี่โอเคระเบิดละ ระเบิดไปตัวหนึ่ง คลิปนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยพูดหรือไม่ใช่คลิปนี้ผมพูดเยอะนะ มาเมื่อแล้วกระตุกขึ้นหน่อยนะวันนี้ผมไม่ค่อยดีนะตอนนี้ สาวไว้ซันเตอร์ ไป เราต้องมาหยิบคบเพลิงตรงนี้นะแล้วก็ ทำแบบนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดู นี่วันนี้นะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะ ผมช่วยมัน เราต้องช่วยคอยผัดกันนะ เราต้องคอยทำไปเรื่อยวันนี้นะนิดนึงประมาณนิดนึง ที่บอกไปมันจะได้แสงด้วยนะผมแบบนี้เลย มันจะได้แสงเลยนะ นี่ไปต่อ ไม่โดนนะ โอ้เดี๋ยวผมมีกระทุ้งผมลืม ผมกระทุ้งมันจนตายแล้วนะ ไม่ได้ผมต้องให้ได้กระทุ้งมันเฮ้ยมันโดน damage แต่ว่ามัน damage น้อยเปล่า โอ้ใช่ใช่ จริงๆด้วย เราไปใส่กระสุนกัน ดูเหมือนจะเร็วขึ้นกว่าปืน ค่าเสียดายเริ่มต้นอีกนะแต่ว่า เหมือนมันจะไม่มีเป็นปลายดาบเลย ไม่โดน โอ้ ไปไปไปนะทุกคน เย้ในสุดก็ถึงขั้นสุดท้ายนะผมไม่ตายด้วย ไม่โดนทัก damage แล้วแหละ เคลียร์แล้วก็ต้องรอเจคอบนะที่จะมีทหาร ฝรั่งเศสมา bomb ตรงนี้แต่เขาก็ตายเหมือนกันนะเป็นเรื่องน่าเศร้าเหมือนกัน แต่ตอนนี้ต้องรอให้ได้ก่อน คือผมต้องไป สั่นระฆังตอนนี้ไหมไม่ ให้เอ็นนี่สิให้ sniper ให้เสร็จก่อน จะตั้งรับ เดี๋ยวตั้งรับนะทุกคน โอเคได้อยู่ มันมาแล้วมา จริงใครมันสั่งระฆังเนี่ย มันเริ่มมาแล้ว บาทหลวงก็ไปช่วยสิ โดน ไม่โดน โอ้ยช่วยเพื่อน โอ้ อือหือ นี่ผมไม่เคย damage มันอะ โอ้โอ้แล้วของ เกือบโดนนะ เพราะว่าทำไมไม่ช่วยแล้วนี่คือจะ AP อย่างเดียวใช่ไหม นี่คือจะ AP เหรอ หรือไง หรืออะไรอะไรเนี่ย ผมช่วยกระทุ้งอย่างเดียวนะ ช่วยสตันมันแค่สักนิดหนึ่ง กระทุ้งให้มันตาย ลุก ไปช่วยมา ไป เรารอดนะทุกคนเราต้องรีบไป ต้องรีบไปนะ ไอ้โมบายมัน ต้องรีบ ต้องรีบไปนะ รีบไปรีบไป รีบไปนะ เย้ผมรอดแล้ว ผมรอดแล้ว นี่ครับผมรอดแล้วทุกคน เย้ผมได้ achievement แล้วนะตอนนี้ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ